สวัสดีครับ ผมบังบิดครับ เราอยู่กันที่เต็นท์รถ เอ เค คาร์ สาขาหน้าโรงเรียนปริ้นนะครับ วันนี้เราจะมีบริการอะไรให้ท่านประทับใจบ้างนะครับ กับเต็นท์รถของเรามาติดตามกันได้เลยนะครับ เรามีรถในเครือมากกว่า สามร้อย คัน รถทุกคันเราคัดสรรให้ท่านมาเป็นอย่างดี มีรถแทบทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ท่านเลือก ที่นี่เรามีรถกระบะหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะ สี่ ประตูอเนกประสงค์ กระบะบรรทุก กระบะแคปหรือว่ากระบะตอนเดียว พร้อมลุย พร้อมใช้งานได้เลย พี พี วี ขวัญใจสายครอบครัวเราก็มีให้ท่านเลือกอีกมากมาย ห้ามพลาดสำหรับสาวก เอ็ม จี นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวซีดานหรือว่าตัว เอส ยู วี นะครับ เป็นรถปีใหม่ๆกันเลยนะครับ ไม่น้อยมากนะครับ สามารถนำเลขตัวถังของรถเรานะครับ ไปเช็คกับศูนย์บริการได้ครับ ว่าเราไม่มีการกอไมล์แต่อย่างใดนะครับสำหรับรถเต็นท์เราทุกคัน ท่านมั่นใจได้นะครับ ซื้อรถกับเรานะครับ เราไม่เอารถชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมนะครับ ถ้าลูกค้าไปตรวจพบเจอทีหลังนะครับ เอารถมาคืนที่ผม เราคืนให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับ รถของเรานะครับ เรายินดีให้ทดลองขับได้ทุกคันนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก่อนปล่อยรถยนต์นะครับ เราจะนำรถยนต์ท่านนะครับ เข้าศูนย์บริการตรวจเช็คความพร้อม แล้วก็เรายังมีบริการหลังการขายนะครับ รับประกันเครื่องกล่องเกียร์สูงสุดนาน หนึ่ง ปีเต็ม สามารถซื้อรถกับเราได้ง่ายๆ ไม่ว่าท่านจะซื้อสดหรือว่าซื้อผ่อน เราก็มีทีมงานคุณภาพคอยบริการท่าน เราพร้อมดันทุกเคสจบให้ได้ทุกเงื่อนไข พอเราเปิดบริการมาแล้วนะครับ มากกว่า สี่สิบ ปีนะครับ ยังไงถ้าจะคิดซื้อรถมือสองนะครับ ก็ให้ เอ เค คาร์ สาขาหน้าโรงเรียนปริ้นเป็นตัวเลือกของคุณด้วยนะครับ